สวัสดีทุกๆคนนี่คือไทย ลาว ญี่ปุ่น ทีวีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของมาเลเซียครับ กัวลาลัมเปอร์มีสถานที่ท่องเที่ยวและย่านใจกลางเมืองมากมายครับ วันนี้จะแนะนำวิธีการเดินทางที่สะดวกสบายภายในกัวลาลัมเปอร์ให้ทราบครับ มีรถประจำทางฟรีให้บริการภายในกรุงกัวลาลัมเปอร์ มีเส้นทางมากกว่า สิบ เส้นทางทำให้สะดวกมากและอย่าลืมฟรีครับ สามารถไปที่ Twin Tower อันโด่งดัง ถนน Arrow Street ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องแผงขายอาหารและสถานที่อื่นๆอีกมากมายครับ ครั้งนี้เราจะมาแนะนำเส้นทาง สาม เส้นทางที่เป็นประโยชน์สำหรับนักเดินทางกันครับ จุดแรกคือ Twin Tower ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของกัวลาลัมเปอร์ ครั้งหนึ่งเคยเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลกครับ มีการประดับไฟในเวลากลางคืนและส่องแสงสีเงินในระหว่างวันครับ ขึ้นรถบัสสายสีเขียวฟรีไปยัง เค ซี ซี ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Twin Tower ครับ รถบัสฟรีชื่อ GO KL และแสดงอยู่บนรถบัสครับ สามารถมาที่ เค ซี ซี ได้ โดยนั่งรถบัสสายสีเขียวที่มีป้ายระบุว่าแน่นอนมันฟรี ถ้าต้องการขึ้นรถบัส ให้เข้าทางประตูหน้าและออกทางประตูหลังครับ นอกจากนี้มีศูนย์อาหารชื่อ Food Village Yong เค อี ใกล้กับ เค ซี ซี ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Twin Tower ครับ ตั้งอยู่ในชั้นใต้ดินของ Four Seasons Shops และราคาถูกนัก เข้าไปกันเลย มีร้านอาหารมาเลและจีนมากมาย ร้านอาหารอินเดียมีไม่มากครับ เมื่อตัดสินใจได้ว่าจะทานเมนูไหนแล้ว ก็สั่งและนั่งได้เลย เรากินข้าวมันไก่สไตล์มาเลเซียครับ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Claypot Chicken Rice หรือข้าวมันไก่หม้อดิน ครับ แตกต่างจากข้าวมันไก่ในเมืองไทยเล็กน้อย ซอสมีสีเข้มแต่ไม่เค็มเกินไป ราคา สิบสองจุดเก้า ริงกิต หรือประมาณ หนึ่งร้อย บาทครับ ต่อไปเราไปที่ถนนอลอ ถนนที่พลุกพล่านที่สุดในกัวลาลัมเปอร์ครับ ที่นี่นักท่องเที่ยวทั้งชาวมาเลเซียและชาวต่างชาติเยอะมากครับ เพราะที่นี่เป็นสถานที่ยอดนิยม จึงมีรถบัสฟรีสามเส้นทาง รถไฟฟ้าสายสีเขียว สายสีน้ำเงินและสายสีม่วงครับ รถบัสดีไซน์เดียวกันจะมาถึง ดังนั้นควรระวังอย่าขึ้นผิดคันนะครับ มีร้านอาหารมากมายแถวถนนเดโรสตรีท และหลายๆคนมาทุกๆวัน มีล้วงกระเป๋ามากมายดังนั้นควรระวังนะ ร้านอาหารบนเดโรสตรีท มีร้านอาหารจากทั่วทุกมุมโลกรวมถึงอาหารมาเล จีน อินเดียและอาหารตะวันตก แน่นอนว่ามีร้านอาหารไทยด้วยครับ โปรดเลือกอาหารที่คุณต้องการทานตามรสนิยมของคุณครับ สุดท้ายนี้จะแนะนำสถานที่ที่สามารถไปใช้รถบัสสายสีม่วงได้ครับ มีเมอร์เดก้าหนึ่งร้อยสิบแปด อยู่ตรงนี้ อาคารนี้จะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีความสูง หกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้า เมตร โดยมีความขั้น หนึ่งร้อยสิบแปด ชั้นเหนือพื้นดิน และ ห้า ชั้นใต้ดิน เป็นอาคารที่สูงเป็นอันดับสองของโลกรองจากเบิร์จคาลิฟาในดูไบ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนจากระยะไกลครับ สายสีม่วงออกจากสถานีเดลออทิพเซซีนี สามารถไปพื้นที่ที่เรียกว่าบูกิตบินตัง ซึ่งมีห้างสรรพสินค้ามากมาย ดังนั้นเส้นทางนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการช้อปปิ้งครับ ใกล้สถานีพเซซีนีก็ยังมีเซ็นทรัลมาร์เก็ตที่เราแนะนำไปก่อนหน้านี้ด้วย สามารถซื้อของฝากได้ที่นี่ครับ โปรดดูวิดีโอก่อนหน้าสำหรับรายละเอียดครับ ถ้าเหนื่อยจากการท่องเที่ยวมาเต็มๆ ก็มาแวะพักสักหน่อยที่ร้านอาหารอินเดียกัน สามารถทานขนมปังนานแสนอร่อยได้ที่นี่ครับ สามารถชมพวกขนมปังนานทำขึ้นได้ เตาที่ใช้อบนานค่อนข้างร้อนแต่ก็ต้องอบนานให้อร่อยครับ ไปกินขนมปังนานอบใหม่ๆกัน รถบัสฟรี GO KL ที่แนะนำในครั้งนี้ให้บริการตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ และตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดครับ เวลาทำการอาจมีการเปลี่ยนแปลง รถจะวิ่งทุกๆ สิบถึงยี่สิบ นาทีขึ้นอยู่กับเส้นทางครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ